ชื่อประดิวรัตดาพัฒนากุลอยู่ปี 4 ค่ะภาควิชาออกแบบเครื่องแต่งกายค่ะ
ค่ะ ชื่อนาภัสสิริอริยพรนะคะ ปี 4ภาควิชาออกแบบเครื่องแต่งกาย คณะมัณฑนศิลป์มหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ
ค่ะ ชื่อโอปอลมหาวนาค่ะ อยู่ออกแบบเครื่องแต่งกายมัณฑนศิลป์เหมือนกันค่ะ
ค่ะที่ตัดสินใจเลือก แฟชั่นของมหาวิทยาลัยศิลปากรนะคือจริงๆตอนรุ่นที่เราเอ็นทรานซ์เนี่ยมี แฟชั่นเปิดมามากมายมากค่ะแต่ว่าของตอนที่ ปีที่จบม.6 ของภาควิชาออกแบบเครื่องแต่งกายของคณะมัณฑนศิลป์เนี่ยเปิดเป็นรุ่นแรกพอดีค่ะและด้วยความที่คณะมัณฑนศิลป์เนี่ยเป็นคณะที่แบบวิชาที่เก่าแก่แล้วก็มีชื่อเสียงทางด้านการเรียนออกแบบ ก็เลยตัดสินใจให้เลือกที่คณะนี้ค่ะซึ่งก็ทำให้เราได้รู้ว่าการเรียนการสอนของที่นี่เนี่ย มีแนวที่แบบชัดเจนแล้วก็ไม่เหมือนใครจริงๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ตอนที่เลือกใช่ป่ะคะก็คือช่วงที่แบบพวกมินกำลังเอ็นเข้าอะแฟชั่นแบบบูมมากอะค่ะแล้วก็แบบมีสอบหลายที่แล้วก็แบบมีติดที่อื่นด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าที่เลือกที่นี่เพราะว่าอย่างที่บอกเป็นคณะมัณฑนศิลป์ใช่ป่ะคะมันจะแบบไม่ได้เป็นแฟชั่นอย่างเดียวหรือว่าเป็นภาคอื่นอย่างเดียวเงี้ยมันจะแบบเหมือนเป็น art มารวมกันนะคะมีทั้งนิเทศ interior product jewelry เนี่ย
เซรามิก
อะไรอย่างเงี้ยคือแบบเยอะอะค่ะแล้วเหมือนกับว่าที่เราเรียนมันไม่ได้แค่แฟชั่นนะคะคือเราสามารถเอาพวกวิชาการของภาคอื่นมาประยุกต์ได้อะค่ะทำให้แบบผลงานที่ออกแบบของที่มหาลัยเราอะก็จะแบบว่ามีจุดเด่นที่แบบจะดู art นิดนึงแล้วก็แบบมีกิมมิกอะค่ะที่แบบว่าไม่เหมือนมหาลัยอื่นนะคะ
ค่ะก็ของปอตอนที่เข้าอะนะคะ ก็คือความจริงอะเป็นคนชอบวาดเขียนมาแต่ก่อนแล้วแหละค่ะ อยากเข้าอะไรที่เป็นการดีไซน์ ซึ่งคณะมัณฑนศิลป์เนี่ยก็มีมานานแล้ว แล้วก็อยากเข้ามาเรียนที่นี่ก็เลยตั้งใจที่จะเอ็นมาที่นี่อะค่ะ ค่ะ ก็มีความสุขดีเขาเปิดกว้าง กับความคิดของเด็กอะค่ะ แล้วก็มีการใช้ศิลปะ มาร่วมด้วยมาก ก็คือเราจะได้เรียนตั้งแต่แบบพื้นฐานศิลปะ ค่ะ แล้วก็ถึงใช้มาออกแบบเครื่องแต่งกาย แล้วก็มี connection ด้วย คือว่าตามที่พี่เขาบอกคือว่าเราจะได้รู้จักแบบ
อืม
รุ่นพี่ที่ทำงานในด้านนี้ แล้วก็อาจารย์หรือว่าแบบภาคอื่นๆนะคะ แล้วก็ไปทำงานกับเขาได้
อืม
เรียนรู้กับเขาได้
อืม ตอนสอบที่แบบที่คณะนี้ก็จะมีแต่สอบตรงอะค่ะเราก็จะเน้นหนักไปที่ drawing กับวิชาภาคเฉพาะว่าแบบจะเข้าอะไรอย่างแฟชั่นก็จะแบบว่าเป็นของแฟชั่นนะคะประยุกต์เขาก็จะมีข้อสอบของประยุกต์อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีวิชาการด้วยแต่ว่าถ้าเกิดเน้นก็เป็นพวกศิลปะอะไรเงี้ยค่ะ
ซึ่งตอนนั้นก็เลยแบบว่าต้องฝึกอย่างมากเลยค่ะ ฝึกทั้งเน้นหนักที่วิชา
drawing
drawing วาดเส้นแล้วก็วิชาภาค เพราะว่าการแข่งขันสูงมากจริงๆ ช่วงปีหนึ่งก็จะเป็นช่วงของการเรียนพื้นฐานทั้งหมดค่ะ ก็คือทุกภาควิชาจะเรียนคล้ายๆกันอย่างแบบวาดเส้น painting แล้วก็หลักออกแบบทั่วไปพวกนี้ค่ะ แล้วก็พอเราขึ้นปีสองเนี่ย ก็จะเริ่มมีวิชาเฉพาะของแต่ละภาคมากขึ้นค่ะ ซึ่งการเรียนการสอนก็จริงๆก็สบายค่ะ แต่ว่าจะหนักไปที่การคิดงานการกระบวนการทำงาน แล้วก็เวลาที่อาจารย์แนะนำอะไรพวกนี้ค่ะ ก็คือก็จะจริงจัง เพราะว่าอาจารย์แต่ละท่านเนี่ยก็มีประสบการณ์มากมายที่พร้อมที่จะถ่ายทอดให้เรา เราก็เลยต้องแบบว่าเตรียมพร้อมรับมือกับอาจารย์ค่ะ
ก็แบบว่าเป็นดีไซน์อะค่ะเหมือนค่ะว่าหนักไหมมันก็หนักแต่คือแบบเรียนทุกที่มันก็หนักหมดแต่มันจะเป็นหนักคนละแบบอะค่ะอันนี้ก็หนักทำงานแล้วก็เหมือนอันนี้ที่มหาลัยเนี้ยคณะนี้แบบดีอย่างหนึ่งก็คือเวลาสอนเขาจะเป็นแบบเชิญ guest ด้วยความที่แบบรุ่นพี่ที่เราจบไปเงี้ยค่ะก็เขาก็ได้แบบทำงานในวงการเนี้ยเยอะแล้วเขาก็จะมาถ่ายทอดประสบการณ์ตรงเลยก็ทำเหมือนกับว่าก็ข้ามขั้นตอนไปเยอะเหมือนกันนะคะเหมือนกับเขาก็จะมาบอกเลยว่าเดี๋ยวจะต้องไปเจออะไรบ้างแล้วเราต้องรับมือกับอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็การออกแบบอย่างเงี้ยเขาก็แบบจะคำนึงถึงว่าที่เราออกแบบไปมันแบบเป็นฝันหรือแบบได้ใช้ได้จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะประมาณนั้น อันนี้ค่ะ
ค่ะชอบที่ที่นี่เขาให้ทดลองทำอะไรแปลกๆค่ะสมมติวัสดุหนึ่งเนี่ยเราเอามาทำอะไรได้หลายอย่างแบบเอามาพันเอามามัดเอามาทำให้มัน เป็นหลายๆ texture ได้อะค่ะคือแบบได้ทดลองแล้วก็ได้ใช้ความรู้ที่เรียนมาจริงๆค่ะ
ค่ะผลงานอันนี้คือเป็นผลงานที่ประกวดออกแบบชุดยูนิฟอร์มของ Citibank ประเทศเกาหลีค่ะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นการประกวดที่ เป็นการประกวดของทั่วโลกอะค่ะ ก็คือจะมีเข้ารอบกันทั้งหมด 14 คนค่ะมาจากทั่วโลกเลยเป็นส่วนมากมาจากประเทศอเมริกาประเทศเกาหลีค่ะ แล้วก็มีหนูที่ได้เข้าไปเป็นประเทศไทย1คนค่ะ ไปร่วมงานประกวดของเขามาเป็นเวลาประมาณ 5 วันค่ะ มีนักศึกษาอยู่ประมาณ 3-4 คนนะคะ ส่วนนอกนั้นก็จะเป็น คนจบแล้ว เจอคนที่แก่สุดก็แบบประมาณ 40-50 เลยค่ะ มาจากอเมริกา แล้วก็ตอนนั้นธีมหลักของ Citibank เขาบอกไม่ได้กำหนดมาค่ะ แต่ว่าคือคอนเซ็ปต์ของชุดของหนูเนี่ย เป็นได้รับแรงบันดาลใจมาจากโลโก้ของ Citibank ค่ะ แล้วก็ใช้ สี3สีของ Citibank ก็คือขาวน้ำเงินแล้วก็แดงค่ะ ให้เหมือนกับว่าถ้าเกิดพนักงานของเราใส่ชุดยูนิฟอร์มอันนี้เนี่ยก็จะเหมือนกับว่าเราเนี่ยกำลังสวมใส่ชื่อของ Citibank อยู่นะ เราจำเป็นที่จะต้องบริการลูกค้าให้ดีที่สุดค่ะ คือคอนเซปต์ที่ออกแบบยูนิฟอร์มอันนี้ขึ้นมาค่ะ หลังจากสเก็ตแล้วเนี่ยเขาก็จะเลือกสเก็ตมาแล้วก็ให้เราตัดเย็บชุดจริงขึ้นมาค่ะ ก็จะเป็นชุดยูนิฟอร์มทั้งหมด2เซตค่ะ มีทั้งหมด6ชิ้น เป็นเซตของกางเกงและเซตของกระโปรงค่ะ ก็ ชุดจริงทั้งหมดเนี่ยก็ จัดแสดงอยู่ที่เกาหลีค่ะซึ่งตอนที่ประกวดเดินแฟชั่นอะไรกันแล้วเนี่ยก็ได้รับตัดสินมาเป็นรางวัลชมเชยค่ะ
ค่ะ ก็คอลเลกชันนี้นะคะแบบเป็นผลงาน pre-thesis ค่ะของนักศึกษาปีที่ 4 ที่มินกำลังศึกษาอยู่นะคะ ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากตุ๊กตารัสเซียค่ะ ชื่อภาษารัสเซียก็คือมาโตชกาค่ะ แล้วก็ชื่อภาษาไทยก็คือตุ๊กตาแม่ลูกดกอะค่ะ เลยนำ keyword เนี้ยมาทำเป็นคอลเลกชันเสื้อผ้าแม่ลูกอะค่ะ โดยนำกิมมิคของการซ้อนทับของตุ๊กตารัสเซีย ก็คือการ nesting อะค่ะ มาใช้เป็น detail หลักในการทำผลงานชิ้นนี้ค่ะ ส่วนธีมลายนะคะ ก็เหมือนกับว่าตุ๊กตารัสเซียแต่ก่อนเนี่ยที่เขาทำก็คือเป็นพวกชาวบ้านชื่นชมกับความงามแบบทิวทัศน์โดยรอบอะค่ะ ว่าแบบภูมิประเทศเขาเป็นยังไงบ้างก็เลยนำอันเนี้ย มาใส่เป็นลายของผลงานที่จะเป็นฤดูกาลต่างๆอะค่ะ โดยที่ชั้นนอกก็เป็นสปริงนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเป็นสีชมพูเป็นสีของแบบ การแบบว่าดอกไม้บานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมันจะถอดได้เป็นชั้นๆเหมือนตุ๊กตาค่ะ เนี่ยค่ะก็คือชั้นแรกแล้วก็ถอดออกมาเป็น ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นชั้นที่2นะคะ ซึ่งก็จะสามารถถอดออกมาได้อีก ได้ค่ะ ค่ะ ก็เหมือนกับว่าตุ๊กตารัสเซียนะคะ ที่พอเราเห็นชั้นแรกเนี่ย เราไม่เคย ถ้าสมมติเราไม่เคยเห็นมาก่อน แล้วพอเปิดอีกทีเราก็จะพบกับแบบว่าความเซอร์ไพรส์ความประหลาดใจที่ว่าข้างในมันยังมีอะไรอยู่อีกอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเป็นแนวคิดในการทำ เดรสตัวนี้นะคะ ที่แบบเห็นด้านนี้จะเป็นแค่แบบไม่มีลายเป็นขาวๆธรรมดาค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดพลิกกลับมาก็คือสามารถใส่ได้ทั้งสองด้านเลยอะค่ะ ก็จะเป็นลายที่มีสีสันสดใสนะคะ ที่เป็นลายสีเหลืองอันนี้ก็แทนถึงฤดูร้อนนะคะ ที่แบบมีดอกทานตะวัน อย่างเงี้ยค่ะ ลายที่ออกแบบมานะคะ ก็ได้มาประยุกต์ใช้จากการที่เรียนมาค่ะ ของภาควิชาที่เป็นวิชา textile ที่จะสอนให้เราทำเทคนิคภาพต่างๆ แล้วก็แบบมีการออกแบบลายอะค่ะ ค่ะ แล้วก็ชั้นนี้นะคะ เป็นชั้นสุดท้ายก็จะเห็นได้ว่า ลายที่เห็นเนี่ยคือเป็นลายของใบไม้ร่วงอะค่ะ ข้างหน้าสุดก็จะเป็นออทัมนะคะ ที่ต่อมาจากตัวของแม่ค่ะ แล้วก็ ตัวนี้เปิดได้นะคะ อันนี้ก็สามารถถอดมาเป็น อีกฤดูหนึ่งอะค่ะ แล้วชั้นนี้เปิดออกมานะคะ ก็จะเป็นฤดูต่อไปที่ถัดจาก autumn ก็คือ winter อะค่ะ ก็ texture ที่ใช้ก็จะเป็น texture นุ่มๆอะค่ะ เหมือนแบบเป็นขนสัตว์หน้าหนาวให้ความอบอุ่นเนี่ยค่ะ แล้วถัดมาก็คือจะเป็นสปริงค่ะ เป็นฤดูใบไม้ผลิ แล้วก็สุดท้ายทุกอย่างก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมก็คือ summer อะค่ะ อันนี้ก็คือเหมือนกับชิ้นหน้านะคะ ที่แบบเป็นชิ้นที่แสดงถึงฤดูกาลต่างๆอะค่ะ อันนี้ตอนแรกที่จะติดอยู่ที่ชุดเด็กนะคะ ก็สามารถไปใส่กับชุดคุณแม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คือแบบสามารถสลับสับเปลี่ยนได้ตามใจชอบอะค่ะ Gimmick detail ทั้งหมดนะคะ ก็คือเป็น option เพิ่มให้กับผู้บริโภคอะค่ะ ที่ตอนนี้ปัจจุบันทุกคนต้องการความไม่เหมือนใคร แล้วก็แบบแสดงออกถึงความเป็นตัวเองมากที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เขาเรียกว่าได้ประโยชน์เต็มที่จากสินค้าเสื้อผ้าที่เราซื้อมาชิ้นเดียวแต่ว่าเปลี่ยนใส่ได้หลายอย่างอะค่ะ
ค่ะก็ตัวนี้นะคะเป็นของวิชา Pattern Making ค่ะ ก็คือเราจะเรียนตั้งแต่ขั้นต้นตั้งแต่พื้นฐาน แล้วก็เราจะเอาอันนี้เป็นของพื้นฐานค่ะ ก็คือจะเอา pattern ในตัวพื้นฐานเนี่ยมาประยุกต์ทำเป็นของเราเอง ก็คือของปอเป็นคอนเซปต์แบบว่า เป็นมินิมอลบวกกับสามเหลี่ยม ค่ะ ก็คือว่าความเป็นมินิมอลของปอก็คือตรงปกของปอเนี่ยปอจะลดทอนให้ตรงนี้มันไม่มีรอยต่อ ก็คือจะเป็นชิ้นเดียวกันกับข้างหลังไปเลย ค่ะ แล้วก็ที่มันเป็นสามเหลี่ยมคือดูได้จากตรงนี้ค่ะ มันจะมี detail ตรงแขน มันจะเป็นสามเหลี่ยม ก็เป็นมินิมอลบวกกับความเป็นสามเหลี่ยม ค่ะ ก็คือก็ทำตั้งแต่ ตัวนี้ทำ pattern แล้วก็ตัดเย็บด้วยกันนะคะ ข้างหลังก็คือ นี่มันจะเป็นเหมือน detail ที่แยกออกมา คือความจริงไม่ใช่เสื้อกับกระโปรง แต่ว่าเราต้องการให้ออกมาเป็นแบบ ดูข้างหลังแล้วเหมือนใส่เสื้อกับกระโปรง แต่ความจริงมันเป็นตัวเดียวกันนะคะ มันเหมือนกับใส่เสื้อเชิ้ตกับกระโปรง แต่ว่าเหมือนตั้งใจจะทำให้ดูเหมือนกับว่าเราใส่เสื้อกับกระโปรง เราก็เลยต้องมีส่วนของด้านหลังอะค่ะ ที่มันจะออกมา ก็เลยใช้ detail นี้เป็นการแทน มันจะเป็นการพับอะค่ะ พับให้มันเหมือนกับเป็นปีกออกมา เป็นโอริกามิค่ะ ชุดนี้นะคะ เป็นจากวิชาแฟชั่นดีไซน์ค่ะ ก็ได้คอนเซปต์มาเหมือนกับว่าเป็น นักออกแบบหญิงที่ไปในงานแบบสถาปนิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเอาความเป็นสถาปัตย์มาใส่ในงานนี้ด้วยผ่านส่วนที่เป็นโอริกามิด้านล่างนี้นะ ค่ะ แล้วก็ ตัวนี้ขึ้นด้วยการทำมูลาด ค่ะ คือการทำ pattern อีกแบบหนึ่ง ก็จะมี detail ส่วนของแขนที่แปะออกไปนะคะ ก็คือจะต่อแขนจากตรงกลาง แล้วก็มีอันนี้ เป็น detail ที่แยกออกมาจากตัวกระโปรงค่ะ เหมือนกับเย็บเข้าไปในกระโปรงเลย ตัวนี้ก็ทำ pattern แล้วก็ตัดเย็บด้วย ค่ะ แล้วก็ด้านหลัง ก็จะแหวก ลงไปอะค่ะ แบบเหมือนให้มีความเซ็กซี่นิดนึง
ค่ะก็คือของประเพณีของที่คณะเนี่ยก็จะมีการแบ่งที่จะรับผิดชอบกัน ในแต่ละชั้นปีก็จะเป็นปีละกิจกรรมอะค่ะอย่างที่เพิ่งผ่านมาสดๆร้อนๆเลยที่เพิ่งได้ทำกันไปของปีของหนูเนี่ยคือ
งานกิฟ
งานกิฟต์ค่ะในของตอนปีที่แล้วก็จะเป็นการที่ เราจะโชว์ไอเดียของการ เรียนว่าเราสามารถนำไอเดียที่ว่าความรู้ที่เราได้เรียนมาเนี่ยมาสามารถทำได้จริงได้มากน้อยขนาดไหนค่ะแล้วก็เป็นการที่เราทำงานร่วมกันทุกภาควิชาทั้ง7ภาควิชาในคณะเลยค่ะก็สร้างเป็นงานของขวัญเทศกาลของทำมือค่ะมีจัดที่มหาลัยค่ะ ที่ผ่านมาซึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นธีมของ หมู่บ้านอารยธรรมเก่าที่แบบว่า รอให้ผู้คนภายนอกมาค้นหาค่ะเหมือนกับคณะเราที่แบบว่า มีประวัติศาสตร์มายาวนานค่ะ
นอกจากนั้นนะคะก็จะยังมีค่ะมีดนตรีแล้วก็มีขายของแล้วก็มีเดินแบบค่ะแล้วก็ยังเป็นการเป็นเวทีย่อมๆของแบบรุ่นพี่ศิษย์เก่าที่จบไปแล้วมาพบปะกันอีกรอบนึงอะค่ะ
ค่ะแล้วก็จะมีแบบคนจากข้างนอกอะค่ะ
ค่ะ
เข้ามาซื้อของของเราด้วย แล้วก็เหมือนกับได้ ให้คนข้างนอกรู้ว่าแบบตอนนี้คณะเราเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เราสามารถทำอะไรได้บ้าง เหมือนบอกจุดยืนของตัวเอง
ค่ะ
ก็ถ้าเกิดน้องๆอยากจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของคณะมัณฑนศิลป์ขอให้น้องๆขยันค่ะ ก็คือการฝึกฝนเนี่ยไม่มี อะไรที่จะทำให้เราทำตามฝันได้เท่ากับการฝึกฝนแล้วจริงๆค่ะ ให้น้องๆฝึกวิชา drawing และวิชาภาพให้ดีแล้วก็ ดูงานเยอะๆค่ะ
ต้องเรียนรู้งานใหม่ๆเยอะๆค่ะ เราจะได้ทันกับโลกสมัยใหม่ แล้วก็ ความคิดเราจะได้แปลกออกไปด้วย ค่ะ
ค่ะแล้วก็ถ้าเกิดเข้ามาไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะเพราะว่าแบบมีความรู้ด้วยแล้วก็สนุกแบบสนุกแน่นอนนะคะแล้วก็มีบุคลากรที่ดีค่ะทั้งอาจารย์แล้วก็รุ่นพี่รุ่นน้องทุกคนแบบรักใคร่กันกลมเกลียว